ฝ่ายของคุณทักษิณเองก็พยายามบอกให้ข้ามชั้น14เถอะ
อ่า
มันข้ามได้ไงคุณทักษิณเข้าไปชั้น15 16 17เลย
เออ
คือท้าทายสังคมมีอะไรไหม
เออ
คือพูดง่ายๆไม่มีติดคุกสักวันมีอะไรไหม14
ใช่
14แล้วไง15 16 17 18เอา
อ่าอ่า
อืม
เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปกินมาม่ามาม่าอร่อยมีอะไรไหม
อ่า
ค่ะ
เพราะว่านี่นะครับตลอดระยะเวลาการถูกคุมขังเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจำ
อืม
มาอยู่ที่โรงพยาบาล และโรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่เรือนจำ
อืม
ไม่พบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
แม้แต่คนเดียว
ไม่พบแพทย์ไม่พบพยาบาลพบแต่คนติดตามรับใช้ที่คุณเสรีพิสุทธิ์เขาบอกนี่มันสถานที่รับแขกใช่ว่าเข้าออกได้ไม่ถูกควบคุมนี่
ไม่พบ ใช่
เพราะว่านี่นะครับตลอดระยะเวลาการถูกคุมขังเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจำ
อืม
มาอยู่ที่โรงพยาบาล และโรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่เรือนจำ
อืม
นะครับเรือนจำเนี่ยต้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องลงนามนะ และก็สั่งว่าให้เป็นเรือนจำ
อืม
นะครับแต่กรณีโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้เป็นเรือนจำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยู่ตลอดของการถูกคุมขังเลยแล้วที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบแม้กระทั่งสุรเชษฐ์หักพานไปพบว่า ก็ปกติเหมือนท่านคุยกับผมยังไง
ใช่
นะครับเพียงแต่ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้น มีคนรับใช้ด้วยมีคนติดตามด้วย
เออใช่
ซึ่งไม่ใช่ผู้คุม
อืม
ไม่ใช่พยาบาลไม่ใช่แพทย์เป็นบุคคลภายนอก
อืม
ไม่พบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
แม้แต่คนเดียว
ไม่พบแพทย์ไม่พบพยาบาล
ไม่พบ ใช่
พบแต่คนติดตามรับใช้
อ่า
ที่คุณเสรีพิสุทธิ์เขาบอกนี่มันสถานที่รับแขกเนี่ย
เออ
แล้วเวลาอื่นนะครับใช่ว่าเข้าออกได้ไม่ถูกควบคุมเนี่ย
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าการไม่ยี่ระต่อกฎหมายแบบนี้มันได้อะ
มันนั่นน่ะสิครับ ประชาชนเขาก็เซ็งนะครับท่านจตุพร
ผมว่าเนี่ยนะครับอาการผมว่าอาการขนาดนี้เนี่ย ฝ่ายของคุณทักษิณเองก็พยายามบอกให้ข้ามชั้น14เถอะมันข้ามได้ไงคุณทักษิณเข้าไปชั้น15
เออ
16 17เลย
เออ
คือหมายความท้าทาย
เออ
นะครับ
ครับ
คือท้าทายสังคมมีอะไรไหม
เออ
คือพูดง่ายๆไม่มีติดคุกสักวันมีอะไรไหม14
ใช่
14แล้วไง15 16 17 18เอา
อ่าอ่า
อืม
เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปกินมาม่ามาม่าอร่อยมีอะไรไหม
ค่ะ
อ่า